สวัสดีครับ <coughs> เสียงหายหน่อยนะครับเมื่อคืนนี้ฝนตกแรงมาก สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับห่างหายไปนานจาก การทำคลิปนะครับ เจอกันที่ วันนี้อยู่ที่ บ้านหนองโกนะครับ วันนี้เป็นงานเก็บหญ้านะครับ ในนาข้าว วันนี้ก็ให้ น้องบินนะครับ กำลังฝึกนักบินใหม่ ก็เริ่มคล่องแล้ว เดี๋ยวถ้าเก่งๆก็จะได้ปล่อยให้เขาบินเองกันละนะครับ วันนี้ก็เป็น ข้าวกขเจ็ดเก้านะครับนี่เก็บหญ้ารอบแรกนะครับน่าจะรอบเดียวนี่แหละนะข้าวก็ แปลงนี้ไม่ค่อยมีหญ้าเท่าไหร่นะครับ เป็นนาหวานหวานตมนะครับ อืม ก็ห้าลิตรต่อไร่นะครับ ใช้น้ำห้าลิตรต่อไร่เหมือนเดิมนะครับมาตรฐานของลำผมที่ใช้อยู่นะครับ ก็อากาศครึ้มๆนะครับเมื่อคืนนี้ฝนตกแรงมาก นะที่อำเภอชนแดนนะครับจังหวัดเพชรบูรณ์เรา เขตนี้ก็ตกแรงนะครับน่าจะตกทั่วๆถึงกันนะครับพิษโลกพิจิตรนะครับเมื่อคืนนี้ ตกอย่างแรงเลยนะครับน้ำเต็มนาเลย ก็เช้ามาวันนี้ก็ยังครึ้มๆอยู่ บรรยากาศ ยามเช้านะครับอันนี้เป็นเป็นเจ้าที่สองแล้วนะครับ เจ้าแรกเป็นฮอร์โมนนะครับ มีฮอร์โมนเจ้าเดียวแล้วแปลงนี้ก็ เหลือแต่เก็บหญ้าทั้งนั้นเลยนะครับดูอากาศแล้ว นิ่งๆน่าจะบินได้อยู่นะครับ ฝนก็ไม่น่าจะตกนะครับ ก็ตัวนี้ผม บินอยู่ที่ความเร็ว อยู่ที่ ห้าจุดห้า นะครับ ล่องห้านะครับนะอากาศนิ่งใช้ความเร็วได้นะครับ เปิดสเปรย์อยู่ที่ สามร้อยห้าสิบนะครับไมครอนนะฮะ ลมนิ่งๆเราก็ ใช้ความเร็วได้หน่อยนะครับ ดูหน้างานเป็นหลักนะครับนะ ละอองก็จะดูดีหน่อยนะครับ อืม อย่าลงแน่นอนครับ สูงผมบินอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้า นะครับนี่ ยังทำงานได้ดีอยู่นะครับเจ้า ที ยี่สิบ พี อืม กดยาลงดีอยู่นะครับ ลมนิ่ง ก็อีกไม่กี่เดือนอีกประมาณเดือนนึงก็จะ ครบสองปีแล้วนะครับก็จะหมดงวดแล้วนะ รุ่นใหม่ก็ออกมาเรื่อยเลยนะครับ <laughs> ทั้งยี่สิบห้าโปรนะครับเจ็ดสิบโปรร้อยโปร น่าจะเข้าไทยแล้วแหละนะครับรอเปิดตัว นะครับ เพราะเริ่มมีเรท ราคา มาในกลุ่มแล้วนะครับ ก็ ใจร้อนๆรุ่มๆนะครับ <laughs> เห็นของใหม่นะครับ แต่ก็ยังไม่มีความคิดที่จะออกใหม่นะครับเพราะว่าลำนี้เราก็ยังใช้ได้ดี ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะครับ ที่ ยี่สิบ พี ก็ เราดูแลรักษาตามรอบ ตามอาการนะครับ ถามว่ามีร่วงไหมก็มีร่วงเป็นปกตินะครับของโดรน นะ มี มอเตอร์ หยุดการทำงานไปหนึ่งรอบนะครับแล้วก็มีเกี่ยวสายไฟกิ่งไม้ปกติอยู่แล้วนะครับ ก็ที่เรานับได้ก็ประมาณสามครั้งนะครับในรอบสองปีนะครับแต่ก็ไม่เจ็บเยอะนะครับส่วนใหญ่ผมจะซ่อมเองนะครับ แทบ ไม่เคยได้ใช้ประกันเลยนะครับไม่ได้เข้าศูนย์เข้าประกันเลยส่วนใหญ่จะสั่งอะไรมาแล้วก็มาเปลี่ยนเอานะครับเราก็ พอทำได้นะครับก็ประหยัดไปหน่อยเพราะว่าศูนย์ค่อนข้างอยู่ไกลนะครับ แต่ศูนย์เขาก็บริการดีมากเลยนะครับส่งอะไรมาให้อย่างรวดเร็วนะครับ นี่ ยังใช้งานได้ดีนะครับเปลี่ยนขาเลสไปแล้วนะครับมอเตอร์เปลี่ยนไปหนึ่งลูกนะครับ ปั๊มน้ำ ปั๊มน้ำหนึ่งลูกนะครับ อ่ามอเตอร์เจ็ตนี่ประมาณสี่ลูก <laughs> จุกๆนะครับนี่ มอเตอร์เจ็ตก็ธรรมดานะครับ ของสึกหรอได้นะครับก็ สึกหรอก็ต้องเปลี่ยนนะครับนี่ ก็ให้น้องบินนะครับ ก็ปั้นให้ให้สองคนเข้าบินด้วยกันนั่นแหละนะ อนาคต นะฮะอาจจะมีเพิ่มอีกสักลำนึง ก็เป็นเรื่องของอนาคตนะครับอยู่ที่งานหน้างานเป็นหลักนะครับอยู่ที่งานเรานะฮะ แต่ช่วงนี้งานหว่านมันก็เริ่มเข้ามาเยอะนะครับ ไม่ทันนะครับงานผม ก็ต้องมีพรรคพวก ช่วยกันนะครับ สิงหานี้ก็ครบสองปีแล้วนะครับ เดือนหน้านะครับ เป็นไทยแล้ว ถังน้ำยังไม่เคยเปลี่ยนเลยครับ เหลืองเนี่ยนะเจอยาเหลือง แต่สงสัยน่าจะได้เปลี่ยนสิ้นเดือนนี้นะครับเพราะว่า น่าจะเพิ่มเป็นถังอ่าเป็นถังตัวสี่สิบนะครับ เพราะว่าขาเหล็กเขาเป็นเป็นตัวสี่สิบอยู่แล้วนะครับ เป็นตัวสี่สิบถ้าใส่ใส่ถังสี่สิบ ก็ จะเพิ่มแบตสามสิบขึ้นอีกสักสองก้อนนะครับตอนนี้แบต สามสิบผมมีอยู่ก้อนเดียวนะครับ แบตยี่สิบสี่ลูกนะครับทำงานได้ทั้งวันนะครับแต่ก็จะร้อนหน่อยนะครับเพราะว่าแบตยี่สิบเขาค่อนข้าง ก้อนเล็กนะครับก็แบตคู่ตัวเขานั่นแหละนะครับแต่ว่าทีนี้เรา เราอัพให้เขาถังน้ำใหญ่ขึ้นเราก็ต้องเปลี่ยนแบตนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องหมั่นดูแลลูกปืนมอเตอร์นะครับ เช็คตามรอบ อะไรลูกปงลูกปืนผมก็เปลี่ยนเองได้นะครับ พวกนี้เรา ศึกษาเราก็ต้องหัดทำนะครับ นะจะไปร้านบ่อยๆก็เสียเวลางานนะครับ อย่างเราบินอยู่อย่างนี้ สามารถซ่อมหน้างานได้นะครับอะไรก็เตรียมพร้อมไว้บนรถ ก็เริ่มบิน เริ่มคล่องละนะครับ โอเคครับ นี่ก็ เก็บ เก็บงานตรง ที่มีห้างนะครับนี่ นิดหน่อย ส่วนใหญ่ เขตบ้านผมจะมีต้นไม้อยู่แนวแนวคลองอย่างเงี้ยนะครับก็ไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่นะครับ เมื่อก่อนนี้จะมีต้นไม้เต็มกลางนาไปหมดนะครับพอผมมีโดรนปุ๊บลูกค้าเข้าใจปุ๊บเขาก็เริ่มตัดให้แปลงนาเป็นแปลงที่โล่งนะครับทำงานได้สะดวกนะครับ ลูกค้าเขาก็เห็นใจโดรนนะครับแล้วก็เขาอยากสะดวกสบาย เมื่อก่อนก็ใช้คนฉีดเขาก็ไม่สนใจนะครับมีต้นไม้มีต้นไม้แต่ทีนี้พอมีโดรนเข้ามาปุ๊บเขาก็อยากทำแปลงนาให้โล่งนะครับ ก็สะดวกสบาย ปลอดภัยมากขึ้นนะครับ เดี๋ยวหมด ช่วงนี้ก็จะต้องเปลี่ยน เครื่องปั่นไฟแล้วครับต้องอัพเป็น ตัวใหญ่ละนะครับเพราะว่าแบตเราจะต้องใช้เป็นแบต ที สามสิบ นะครับจะต้อง up size ถังขึ้นมานะครับ up size ถังพ่นน้ำนะครับ ก็สนุกดีนะครับ บินโดรนนะครับ ถ้า เราไม่ขี้เกียจนะครับ มีงานตลอดนะครับ แล้วก็ใส่ใจในงานนะครับ ศึกษา ไม่ใช่ว่าเราบิน เฉพาะโดรนอย่างเดียวเราต้องศึกษายาด้วยนะครับ แนะนำลูกค้าให้ได้นะครับ เพราะว่าลูกค้าเขาเขาส่วนใหญ่ก็ หนึ่งเลยก็พึ่งร้านยากับพึ่งโดรนนี่แหละนะครับ ว่าใช้ตัวไหนดี ยาตัวไหนดีก็เราก็ศึกษายาแล้วก็แนะนำให้เขาประหยัดลดต้นทุนนะครับ ก็คือใช้ยาให้ถูกต้องนะครับ ไม่ซื้อมาพร่ำเพรื่อนะครับ มันจะได้ช่วยให้ลูกค้าเขาได้ลดต้นทุนไปด้วยนะครับ ศึกษาเรื่องยา เรื่องโดรนนะครับ เรื่องอะไรโดรนนะครับ เท่านี้ก็ ทำงานได้แล้วนะครับ นะ เรื่องโรคพืชเรื่องแมลงอย่างเงี้ยครับ เรื่องหญ้า ก็มันอยู่ประมาณนี้แหละครับนะฮะโดรน ถ้าบินบินได้ทุกคนนะครับ แต่เราต้องศึกษาเรื่องยาไปด้วยนะครับ ยาโรคพืชนะครับ เพราะว่าเราก็ทำนาอยู่แล้ว ผมก็ทำนาอยู่แล้วนะครับทำ นาประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ ไร่นะครับ แล้วก็ ออกมาไปทำของตัวเองด้วยนะครับ แล้วก็ รับจ้างลูกค้าด้วยนะครับ ก็เป็นอาชีพเสริมนะครับ อาชีพหลักของผมก็คือทำนานะครับ แล้วก็โดรนเป็นหลัก โดรนเป็นอาชีพที่สองนะครับ อ่า โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันเนาะเพื่อนๆนะครับ เดี๋ยวขอตัวทำงานนะครับ เป้เดี๋ยวก็เสร็จละนะครับ ก็จะพยายาม ทำคลิป ออกมาเรื่อยๆนะครับ ตรงไหนที่มันมี สาระข้อมูลก็จะ เอามาแชร์เพื่อนๆฟังนะครับ ได้แชร์ประสบการณ์กันเนาะเพื่อนๆนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ